โมเมนต์น่ารักคุณลิเดียค่ะโพสต์ถึงน้องลิซ่าคลิปนี้พาเพื่อนมาส่องโมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะก็คือเกี่ยวกับงานบุการีทูโบกายังไม่จบค่ะแม่แม่ล่าสุดค่ะมีการโพสต์เปิดเผยออกมาจาก ไอ จี ของคุณลิเดียนะคะล่าสุดค่ะคุณลิเดียได้มีโอกาสขึ้นไปทำการแสดงโชว์โดยคุณลิเดียนะคะมีการโพสต์รูปภาพหลากหลายค่ะถ่ายกับเซเลบโมเมนต์บนเวทีแต่ว่าก็ไม่ได้มีภาพกับน้องลิซ่าซะทีเดียวนะคะโดยพี่เขามีการโพสต์แคปชั่นพร้อมกับรูปภาพเหล่านี้ค่ะและก็บอกว่าเราก็ตื่นเต้นที่จะร้องเพลงงานนี้วงเล็บและร้องให้น้องลิซ่าฟังแท็กไปที่น้องลิซ่าใส่อีโมจิหัวใจส่วนฝั่งคุณสามีก็กวนสมาธิมาร้องข้างๆว่าบวบบวบบวบอยู่ได้แท็กไปที่คุณแมทธิวค่ะ บอกว่าตัวจริงลิซ่าน่ารักมากพี่แมทบอกว่านางฟ้าเดินดินขออนุญาตลงรูปแอบ snapshot นะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจส่งมาถึงบนเวทีตลอดเวลาของการโชว์ร้องเพลงในค่ำคืนที่พิเศษนี้เลยนะคะโอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะคุณลิเดียซึ่งแอดได้หวีคลิปน้องลิซ่าไปเยอะมากมายนะคะโมเมนต์อยู่ที่เก้าอี้นะคะโต๊ะอาหารในคลิปเนี่ยจะได้เห็นในงานน้องลิซ่าชอบการแสดงของคุณลิเดียมากโยกตัวร้องตามตลอดเลยนะคะแล้วก็ยังเชียร์กับพ่อบาบินด้วยนะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะน้องลิซ่า enjoy ที่สุดเลยแหละค่ะคุณลิเดียน่ารักมากมายค่ะแอดต้องฝากทุกคนไป engage ที่ ไอ จี ของคุณลิเดียด้วยนะคะหนึ่งในศิลปินที่ขึ้นทำการแสดงสำหรับงานบุคลีของเรา
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you,
I'ma need to hear you say it out loud.
and it's twisted, you can get it with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I was screwed.
'Cause I love it when my name.
Dolls full of pins, pierce my heart straight through.